เกิดมันเป็นธรรมชาติมันหนีไม่พ้นไง ใช่ไหม เราไปทุกข์กับมันก็ไม่ได้เราไปสุขกับมันมากก็ไม่ได้ เพราะมันเกิดแล้วดับไง
สุขก็ไม่ยืนยาวทุกข์ก็ไม่ยืนยาว
ใช่ มันต้องทรงอารมณ์ให้ดี
ครับ
ทรงอารมณ์ให้เพลิน เพลินอยู่กับบุญนั่นแหละ
อื
มันก็จะหล่อเลี้ยงความสุขความสุขในความสงบความเบาอะไรประมาณนี้
ม ครับ
มันจะคิดอะไรออก
คิดอะไรออก
ใช่ ท่านให้ไปพรหมว่าเถอะ หลวงปู่อ่ะหลวงพ่อนะไปพรหมพรหมปัญโยเนี่ย คำว่าพรหมเนี่ยอารมณ์พรหมเนี่ยต้องเข้าใจคืออารมณ์ไม่รำคาญนั่นแหละ ยังรำคาญพวกรำคาญเสียงไหมล่ะ รำคาญยังไม่ใช่เลยนะ ถ้ารำคาญไม่นานก็เริ่มเข้าแล้ว
เริ่ม
เข้าเป็นพรหมแล้ว
ครับ
เดินไปไหนมาไหนเห็น รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยก็ไม่รำคาญคือไปนั่งฟังเขาคุยได้วะนะไม่รำคาญ มันจะคุยยังไงปล่อยมันคุยนะฟังมั่งไม่ฟังมั่งคือไม่รำคาญ
โอ้
พวกนี้จะไปกับอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่อยู่กับบทสวดแต่ก็นั่งฟังอย่างนั้นแหละฟังมั่งไปฟังมั่งประมาณนั้นแหละ
อื
นี่
ม
<laughs> เอาจริง
เป็นนั่งฟังแต่ใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ถูก
ใจเขามีที่อยู่ที่เกาะ
เวลาคิดอะไรในชีวิตเนี่ยมันจะคิดออกว่าเดือนหน้าอยากทำโน่นทำนี่จะคิดออกว่าทำยังไง
ครับ
เพราะจิตมันเบาไงไม่รำคาญอ่ะมันคิดมันก็คิดติดต่อ
อ๋อ เราคิดมันทะลุทะลวงด้วยมันไม่ติดขัดด้วย
ถูก ถูก
ครับ
เพราะจิตเราอยู่กับพระ
อ๋อ
จิตอยู่กับพรหมปัญโย จิตอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับการพิจารณาอยู่กับการแผ่เมตตามันคือเปิดจิตอะ
เปิดจิตเปิดเครื่อง
เปิดจิตเนี่ยคือเปิดอยู่ในคลื่นของบุญไง เข้าใจไหม
ครับ
อยู่กับหลวงปู่อยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญอยู่กับการพิจารณาคือเปิดเนี่ย ไม่นานมันก็จะรู้เรื่องตัวเองนะเวลาใครโทรศัพท์มาเวลาใครคิดเวลาใครเนี่ย มันจะรู้เลย คนเอา กับข้าวมาห้อยใน หน้ากุฏิยังรู้เลยไอ้คนเนี้ย ประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะขอให้เจริญขอให้ถูกหวยทุกงวดนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ให้พรเข้าไป
อ๋อ
ประมาณนี้แหละเวลาใครไปทำอะไรก็สาธุด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ไปขวางเขา
ขวางอีก
ใช่มันจะเป็นคลองขวางเองไปขวางอ่ะ ไม่ต้องไปขวาง ใครจะทำอะไรก็ มีการพิจารณากับการแผ่
ครับ
มันก็จะไม่มีอะไรในอนาคตมันก็อยู่ตรงนี้จิตมันทำเอง บางวันก็เป็นธรรมสังเวชบางครั้งก็เป็นปัญญาบางครั้งก็แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ยทีนี้จิตมันก็สว่างตลอด วิญญาณก็มารับตลอดมนุษย์เห็นเราก็เปลี่ยนขึ้นทันที มนุษย์เนี่ย ลองฝึกไปสัก10-20 ปีเนี่ยทรงอารมณ์อย่างหลวงตาว่าเนี่ย
ครับ
คนมีทุกข์มาเนี่ยพอเห็นเนี่ย ลืมอะ พอตาเขากระทบปั๊บจิตเขาก็จะสัมผัสความรู้สึก
ครับ
ความรู้สึกจะเข้าถึงเขาเลยความรู้สึกที่ดีที่ไปจากเราเนี่ยใช่ไหมล่ะ ความรู้สึกไม่ดีมันก็หลบไป
ครับ อืม
อยู่ชะงักสักนิดหนึ่งแล้วก็จะนั่นนะมันพิจารณาได้นะว่าไอ้บทสวดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในอนาคตตอนเราแก่
ครับ
แก่มาเนี่ยโอ้ มีคนมาห้อมล้อมบีบนวด มีคนมาหิ้วปีกถ้าแก่มากก็ ไปไหน <laughs> ก็มีคนมารับเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่าแก่มีประโยชน์
แก่มีประโยชน์
ไม่ใช่มีแก่เป็นกะโหลกกะลาอะไรพวกเนี้ย
อืม
จะไปไหนก็ลำบาก
ทำอะไรก็ลำ
แถมยังบ่นอีกนะ
ป่วยเป็นโรคอีก
บ่นไปอีกอ่ะโน่นนี่นั่นคือแก่ไม่ได้เรื่องอะไรราวอ่ะ
<laughs> เราต้องอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเสียชื่อหมดนะครับ
ไม่เป็นดิเราเห็นอยู่แล้วเราจะไปเป็นทำไมล่ะ
ครับ
เราอยากอายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไหมเราก็ทำอารมณ์ไม่ดีไง
ครับ
ถ้าอยู่กับสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญหลวงตาทำเพราะอะไรรู้เปล่าหลวงพ่อท่านบอกเองอยู่กับพระเนี่ยอยู่กับข้าอยู่กับใจสนาคมอยู่กับแถวเนี่ยนะ <laughs> เองไม่รวยเป็นไปไม่ได้หรอกต้องบอก
ครับ
อย่าหยุดกันแล้วกัน ถ้าเองอยากจะรวยอ่ะรวย จริงๆหลวงตาเชื่อนะ
ครับ
เชื่อจริงๆเชื่อล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าไม่เชื่อคงไม่มาในจุดนี้หรอก ยังทุกวันยังคิดเลยว่าเอ๊ะกูทำไม่ได้ไงเยอะแยะไง
โอ้ ครับ
ก็อยู่กับพระไง
เพราะอย่างเวลาไปตามงานก็จะเห็นคนมานั่งมองหลวงตานั่งสวดมนต์น้ำตาไหลบ้างนั่งยิ้มมองหลวงตาครับ
เขา ไม่ได้มองหลวงตา เขามองพลังงานที่ผ่านหลวงตาไปหาเขา
เพราะมีความสุขใช่ไหมครับ
ถูก ใครก็ทำได้หลวงพ่อนะบอกเองก็ทำเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า
อืม
สมัยหลวงตาอยู่กับหลวงพ่อนะโอ้ยยิ่งกว่าหลวงตาอยู่หลวงพ่ออะ
ยังไงครับ
น้ำลายไหล
<laughs>
ถึงเพื่อนหลวงตานะ ท่านรดน้ำมนต์ให้ มันตะลึงอย่างนี้เลยถ้าไม่เคยรดน้ำมนต์ให้ใครเลยนะ
ครับ
วันนั้นมันไปถึง2 ทุ่มแล้ว นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มันมามันโดนของไง
โอ้
มีอาจารย์ดีๆพากูไปหน่อย หลวงพ่อจะลดให้ป่าไม่เคยท่านเห็นกันรดน้ำมนต์ให้ใครแต่ป้ากูว่าวันนั้นน่ะไม่มีใครไง
ครับ
ท่านสงเคราะห์พอลดปั๊บมัน นิ่งเลยไอ้เพื่อนอ่ะ ไปหมดเลย ไม่เหลือเลย
หายเลยฮะ
หายเลยอ่ะ
โอ้โห
หลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยแค่พูดว่าโอ้ย ผีมันรบกวน ญาติหนู แผ่ให้มันหน่อยอ่ะบอกลูกศิษย์นั่งใกล้ๆใครก็ได้บอก นึกถึงหลวงปู่ทวดแล้วแผ่ให้เขาหน่อยกลับบ้านก็หายแล้วทุก
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้โห สุด
ก็เหมือนที่หลวงตาติดหลวงปู่ตอนนั้น
ๆใช่ก็อย่างนี้แหละเราก็อยากไปฟังเรื่องราวที่ท่านเวลาคนไปคนมาเนี่ยโอ้มันมี ตื่นเต้นนะตุ ตื่นเต้นมากนะ
ครับ
มันเหมือนกับหนังการ์ตูนเลยบางเรื่องนะ หายโดยปิดที่บางคนผอมก็ล่องในผีเข้าอยู่เนี่ยไปหาท่านไม่ต้องทำอะไรเลยหายตุ
แค่เห็นก็หาย
แค่เห็นก็
ไปเจอหลวงปู่ก็หายแล้ว
ใช่ ไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านก็บอกว่าบารมีข้า <laughs> เต็มแผ่นดินท่านบอกไอ้แค่ไอ้วิญญาณพวกนี้ <laughs> เห็นหน้าข้าก็ปลิวไปแล้ว <laughs> ไปเชื่อไปเกิดแล้วท่านบอก
ครับ โอ้
เชื่อไหมล่ะ ถ้าเชื่อหลวงปู่เหมือนหลวงตาเชื่อกันทุกคนรวยหมดแหละ เอาจริงมันอยู่ความเชื่อนะ
เอาว่าชีวิตไม่ลำบากแน่นอนครับ
โอ้โหไม่ลำบากยังไงก็ไม่ลำบากบางคนไม่กลับบ้านด้วย อยู่ในถ้ำนี่กินนอนอยู่ในถ้ำนะ
มีความสุขแบบพอดีพอดี
ใช่ มีมากก็ไม่ได้ ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวคนมาบีบ เดี๋ยวคนมาบีบคอเดี๋ยวคนมาขโมยอ่ะพอดีนะ
คนมาขอไม่ให้ก็โกรธอีกนะฮะ
ถูกอีกอ่ะ
ขอยืมไม่ให้โอ้โห
ถูกอีกอ่ะ มันก็ต้องเข้าใจกันในการความพอดีของตัวเราเองนะ
ครับ
มีแล้วเป็นพิษเป็นภัยอะไรไหม เหมือนพระเนี่ยไม่พอดีไง มีมากไป บางองค์เลย
ตาย
เงินทับตายไม่รู้กี่องค์แล้ว เพราะฉะนั้นตู้ทั้งหลายนะอย่าไปเก็บเงินใส่ตู้เลย พุทธังสตังใส่ตู้เลย <laughs>